ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เป็นบอสแซกรายงานสถิติจาเรลคอนซาปะทะบอร์นมัธ เก้าสิบ บวกนาทีในสนาม สัมผัสบอล หนึ่งร้อยสิบสี่ ครั้ง จ่ายบอล แปดสิบหก ครั้ง มากที่สุดในทีม ความแม่นยำในการส่งบอล แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสำเร็จ สองต่อสาม ครั้ง ชนะการดวลบอล สี่ต่อแปด ครั้ง ชนะการดวลบนพื้น สี่ต่อหก ครั้ง เก็บบอลจังหวะสองหรือตัดบอลได้ สาม ครั้ง เคลียร์บอล เจ็ด ครั้ง สกัดบอล สอง ครั้ง แม้ดาร์วิน นูนเญซจะเป็นตัวตัดสินเกมนี้ แต่เจเรลคอนซาที่ลงเล่นตลอด เก้าสิบ นาทีบวกๆนั้น ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวสำหรับเกมนี้ แข็งแกร่งดุดัน ลูกกลางอากาศมั่นใจ มีความเร็ว เข้าบอลไม่โฉงฉาง และที่ชอบที่สุดก็คือความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว นิ่งเกินอายุ และให้ความรู้สึกเหมือนน้องเล่นให้ทีมชุดใหญ่มานานเลยทีเดียว เกมรับทำได้ดีเลยในเกมนี้ แต่ต้องบอกว่าคอนซ่านั้นโดดเด่นและทำได้ดีแบบน่าทึ่ง นี่อายุเพียงแค่ ยี่สิบ ปีแต่เล่นยังกับคนที่ไม่ใช่ดาวรุ่ง ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่แบบเต็มตัวเลยในฤดูกาลนี้ น่าสนใจว่าคอนซ่าจะมีโอกาสได้รับเวลาลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกด้วยหรือไม่ เพราะอยากจะเห็นว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างเมื่อเล่นในลีกสูงสุดของอังกฤษแบบเต็มเกม แต่เชื่อว่าโอกาสแบบนั้นกำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน คว้า Man of the Match ไปครองด้วยในเกมนี้ เดฟออคอปรายงานว่าเจเรลคอนซาปรากหลังวัย ยี่สิบ ปี เตรียมที่ก้าวขึ้นสู่ทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่แบบเต็มตัว ในฐานะตัวแทนของเจอมาติปที่เตรียมย้ายออกจากทีมหงส์แดงหลังสัญญาสิ้นสุดลงในซัมเมอร์หน้า แม้ว่าตอนนี้คอนซาจะมีโอกาสบ้างในบางเกมแล้ว แต่ก็ยังคงเป็นตัวเลือกในลำดับท้ายสุดของเจอร์เก้น คล็อปป์สำหรับตำแหน่งกองหลังในเวลานี้ และเมื่อมาติปย้ายออกไป พื้นที่ในโอกาสนั้นจะตกเป็นของเขาในทันที แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าลิเวอร์พูลจะไม่มองหาผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเพิ่มเติมพวกเขายังคงมองหาผู้เล่นที่มีความเหมาะสมกับตำแหน่งนี้ต่อไป และแน่นอนว่าแนวรับก็จะเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องการอยากที่จะแก้ไขเป็นอันดับแรก และสำคัญสำหรับซัมเมอร์หน้า เทรนมีหนาว ลิเวอร์พูลเล็งสอยแบ็คขวาอาแจ็คร่วมก๊วน สื่อดังปูลิเวอร์พูลกำลังมีความสนใจที่เซ็นสัญญากับเดอไฟเรนส์แบ็คขวาดาวรุ่งคนเก่งของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อแวดวงลูกหนังชื่อดัง เมื่อวันพุธที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา เชื่อกันว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมหงส์แดงกำลังมองหากำลังเสริมในตำแหน่งแบ็คขวา ซึ่งมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเป็นตัวหลัก และต้องเป็นแบ็คขวาที่สามารถเล่นปรากหลังตัวกลางได้ ซึ่งเรนส์ถือเป็นนักเตะที่ตรงสเปค เนื่องจากดาวเตะชาวดัตช์วัย ยี่สิบ ปีสามารถเล่นได้ทั้งแบ็คขวา เซนเตอร์แบ็ครวมถึงกองกลางตัวรับ สำหรับเรนส์ลงเล่นให้อาแจ็คไปแล้ว หนึ่งร้อยหนึ่ง นัด ทำได้ เจ็ด ประตู นับตั้งแต่ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อปี สองพันยี่สิบ โดยนอกจากลิเวอร์พูลแล้วมีรายงานว่าอาร์เซนอลกำลังจับตาดูฟอร์มของเรนส์เช่นกัน ทีโอสควายนักข่าวจากลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่ามีความเป็นไปได้เลยที่ลิเวอร์พูลจะกลับไปให้ความสนใจในตัวของอันเดทินดาเดมิดฟิลด์ตัวรับวัย ยี่สิบสอง ปีจากฟูมิเนเซ่อีกครั้งในเดือนมกราคมนี้ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับกองกลางทีมชาติบราซิลรายนี้มาโดยตลอดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและตัวผู้เล่นเองก็เพิ่งจะออกมายอมรับว่าเขาได้รับข้อเสนอจากหงส์แดงจริงแต่เขาต้องรักษาสัญญาที่การอยู่ที่ฟูมิเนเซ่ต่อไปจนกว่าจะจบศึกที่ใหญ่ในการพบกับโบคาจูเนียร์ในโกปาลิเบราโตเรสรอบชิงชนะเลิศวันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายนนี้สควายเปิดเผยว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ยังคงมองหาการปรับปรุงทีมในตำแหน่งกองกลางอีกครั้งและตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับก็คือสิ่งที่เขาให้ความสำคัญมากที่สุดถ้ามีการกลับเข้าสู่ตลาดซื้อขายรอบที่สองในเดือนมกราคมนี้และแน่นอนว่าอังเดก็เป็นผู้เล่นที่เขาให้ความสนใจมาตลอดจนถึงตอนนี้ แกมไบลี่จากนายเต็มนิดฟุตบอลเปิดเผยว่ามีโอกาสเลยทีเดียวที่อังเดทินาเดมิดฟิลด์วัย ยี่สิบสอง ปีจากฟูเมนเซ่จะย้ายมายังสโมสรลิเวอร์พูลในเดือนมกราคมนี้ กำลังจะมีการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ในศึกโคปาลิเบราโตเรสรอบชิงชนะเลิศระหว่างฟูมิเนเซ่กับโบคาจูเนียร์และมีผู้เล่นบางคนที่กำลังเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ด วาเลนตินบาโกจากโบคาจูเนียร์ที่มีข่าวกับนิวคาสเซิลและเชลซีและรวมไปถึงอันเดกองกลางฟูมิเนเซ่ที่อาจจะย้ายไปยังลิเวอร์พูลหลังจบศึกในนัดนี้ในเดือนมกราคมเช่นกัน ตอนนี้กระแสการย้ายทีมของอันเดนี่แรงจริงๆก่อนหน้านี้เอ็กโคก็เพิ่งจะรายงานว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสกลับไปหาเขาและคว้าตัวแทนเขามาร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้อีกด้วย โซโบสไลทำให้ผมนึกถึงสตีเวนเจอราร์ดลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่านิวเมลเลอร์อดีตกองหน้าลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าทุกครั้งที่เขาได้มีโอกาสดูโดมินิคโซโบสไลลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลมันทำให้เขานึกถึงอดีตเพื่อนร่วมทีมที่เป็นตำนานอย่างสตีเวนเจอราร์ดเป็นอย่างมาก เรากำลังพูดถึงผลงานของโซโบสไลสำหรับในเกมทุกๆสัปดาห์ที่เขาลงเล่น เราไม่สามารถมองข้ามในสิ่งที่เขาทำมันตลอดนับตั้งแต่ย้ายมาที่สโมสรแห่งนี้เขามีส่วนร่วมกับเกมแทบที่จะในทุกพื้นที่การจ่ายบอลเด็ดขาดของเขาให้โมฮัมเหม็ด ซาลาห์นั้นยอดเยี่ยมมากจริงๆเขาแค่สร้างสรรค์และช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมสิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับเขาก็คือเขาวิ่งได้อย่างแข็งแกร่งและควบคุมการเริ่มเกมรุกได้และมีเพียงดาร์วิน นูนเญซเท่านั้นที่เอาชนะเขาด้วยการออกตัวไปในพื้นที่อันตรายของคู่แข่งได้ดีกว่าเขา เขาเป็นผู้เล่นที่ดีและสกัดบอลได้ดีด้วยเขาเข้ากับลิเวอร์พูลได้อย่างสมบูรณ์แบบและมีอิทธิพลต่อผลงานของพวกเขาในวิธีที่เขาแสดงมันออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมและใช่ผู้คนเอาแต่บอกว่าเขาคล้ายกับสตีวี่จีและผมเองก็คิดแบบนั้นบางครั้งเขาก็ทำให้ผมรู้สึกเหมือนเจอราร์ดกลับมาเล่นให้ลิเวอร์พูลอีกครั้ง เริ่มได้เขาสองคนร้ายวันพ่อหลุยส์ ดิอาซถูกพาตัวข้ามประเทศ ทางการโคลอมเบียเผยรู้ตัว สอง จาก สี่ คนร้ายที่ลักพาตัวพ่อของหลุยส์ ดิอาซปีกทีมลิเวอร์พูลแล้ว แต่หวั่นใจว่าทั้งหมดอาจนำตัวเหยื่อเล็ดลอดเข้าประเทศเวเนซุเอลาแล้วเช่นกัน แม้น่าจะเป็นเรื่องยาก ปฏิบัติการตามหาลุยส์มาเนล ดิอาซพ่อของหลุยส์ ดิอาซถึงขณะนี้ยังไม่สามารถตามหาตัวเขาพบ แม้กองกำลังเฉพาะกิจของโคลอมเบียจะพยายามตามล่าคนร้ายอย่างสุดกำลังก็ตาม กระนั้นก็ดีเฮซุส ดิอาซน้องชายวัย สิบเก้า ปีของหลุยส์ซึ่งเป็นนักเตะเช่นกัน และค้าแข้งอยู่กับบาลันกียาทีมระดับดิวิชั่น สอง ของประเทศตัดสินใจลงเล่นให้กับทีม เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา นัดบุกไปแพ้คูคูต้าเดปอร์ติโบ หนึ่งต่อศูนย์ โดยกุนซือเนลสันฟอเรสยืนยันว่าเจ้าตัวต้องการแสดงความเข้มแข็งในช่วงที่ครอบครัวประสบกับความทุกข์ใจ สำหรับข่าวคืบหน้าล่าสุดสื่อโคลอมเบียเผยว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจรู้ตัว สอง ใน สี่ คนร้ายที่ลักพาตัวพ่อแม่ของดิอาซแล้ว หลังสอบถามชาวบ้านที่พอจะเห็นเหตุการณ์ ช่วงที่ทั้งสองซื้อแตงโมอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน และถูกสี่คนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ลักพาตัวไป โดยคุณแม่ของดิอาซถูกปล่อยตัวหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมง และไม่ได้รับบาดเจ็บขณะที่รถยนต์ของคุณพ่อดิอาซถูกจอดทิ้งเอาไว้ อย่างไรก็ดีแม้จะได้เขาสองในสี่คนร้ายแล้ว แต่การตามหาคุณพ่อของดิอาซยังไม่ประสบผลสำเร็จ และเป็นที่หวาดเกรงว่ากลุ่มลักพาตัวอาจพาเหยื่อเล็ดลอดเข้าประเทศเวเนซุเอลา แม้น่าจะเป็นเรื่องยากมาก เนื่องจากชายแดนของทั้งสองประเทศเป็นป่ารกทึบ รวบแล้วหนึ่งรายโปลิสลากตัวคนร้ายสะกดรอยพ่อหลุยส์ ดิอาซสื่อโคลอมเบียรายงานความคืบหน้าล่าสุดเมื่อหนึ่งพฤศจิกายนว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจรวบตัวชายหนึ่งรายมาคุมขังแล้ว โดยบุกไปจับกุมเขาถึงที่บ้านในเมืองบารันกาส ช่วงเช้าตรู่ของวันพุธ เนื่องจากเชื่อว่าเขามีส่วนรู้เห็นกับแก๊งลักพาตัว โดยทำหน้าที่สะกดรอยบุพการีของดิอาซ ก่อนแจ้งข้อมูลให้กลุ่มคนร้ายได้รับรู้ความเคลื่อนไหว ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่าคนร้ายมีแผนพาพ่อของดิอาซออกนอกประเทศไปที่เวเนซุเอลาผ่านทางชายแดน จึงพยายามปิดกั้นพรมแดนอย่างเต็มที่ แม่ของหลุยส์ ดิอาซถูกพบเห็นในที่สาธารณะเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เธอถูกลักพาตัวไป พร้อมกับพ่อของดิอาซเช่นกัน แต่เธอถูกช่วยออกมาได้ก่อน และในขณะนี้แม่ของดิอาซก็เป็นหนึ่งในผู้ที่กำลังเดินขบวนเรียกร้องให้แก๊งคนร้ายได้ทำการปล่อยตัวหลุยส์โมเนลสามีของเธอออกมาด้วย ทั้งนี้มีรายงานล่าสุดจากสื่อในโคลอมเบียระบุว่าดิอาซยังคงอยู่ในอังกฤษ แม้ว่าตอนแรกจะมีกำหนดการเดินทางไปยังโคลอมเบีย เพื่ออยู่กับครอบครัวของเขาในช่วงเวลานี้ แต่เนื่องจากทางบ้านได้ทำการคัดค้านไม่ให้เขาเดินทางไป เพราะเนื่องจากกังวลเรื่องความปลอดภัยของตัวเขาเองด้วย จาเรลคอนซ่ามีความกระหายที่นี่ในทุกๆวัน เกี่ยวกับความคาดหวังของเขาเกี่ยวกับฤดูกาลนี้ ผมต้องการโอกาสในช่วงพรีซีซั่นเพื่อพยายามจะแสดงให้เห็นสิ่งที่ผมสามารถทำได้บ้าง มันเป็นแค่นั้นจริงๆ ผมไม่ได้คิดไปไกลจนเกินไป ไม่มีประโยชน์ที่จะวางแผนตลอดฤดูกาล เพราะว่าในวงการฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ ผมพร้อมสำหรับทุกเกมทุกการฝึกซ้อมที่เราทำ ผมเพิ่งเริ่มต้นซัมเมอร์กับทีมชาติอังกฤษในฟุตบอลโลก ยู ยี่สิบ และผมคิดว่าตัวเองทำได้ดีตรงนั้น ซึ่งผมมีความมั่นใจมากที่จะลงมา ผมก็แค่อยากจะโชว์ฟอร์ม และท้าทายเพื่อแย่งตำแหน่งจริงๆ พูดถึงประสบการณ์ในการอยู่บนม้านั่งสำรองในฤดูกาลก่อนหน้านั้น และสิ่งที่เขาได้จากเรื่องนี้ ในช่วงเวลานั้นคุณคิดว่าตัวคุณเองพร้อม แต่เมื่อย้อนมองกลับไป ผมไม่ได้อยู่ใกล้กับจุดที่ผมต้องการจะอยู่ ดังนั้นหากผมทำต่อไปมันอาจจะออกมาอีกเรื่องหนึ่ง นั่นเป็นเพียงการพูดจากนั้น ผมคิดว่ามันเป็นผู้ใหญ่แล้วในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ดังนั้นการนั่งบนม้านั่งสำรองจึงเป็นโอกาสอย่างแน่นอน ที่จะรับมันเข้าไป ซึมซับทุกอย่างเข้าไป ผมอยู่บนม้านั่งสำรองในเกมกับสเปอร์ และแน่นอนว่าสนามนั้นเมื่อมันดังมันจะดังขึ้นเรื่อยๆ ผมว่ามันจะช่วยผมได้เป็นอย่างมากเช่นกัน พูดถึงความรู้สึกหลังประเดิมสนามในเกมคัมแบ็กกลับมาชนะในเกมเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในเดือนสิงหาคม มันบ้ามาก คุณไม่สามารถบรรยายมันออกมาเป็นคำพูดจริงๆ มันเป็นเพียงความรู้สึกที่ท่วมท้นสำหรับครอบครัวของผม ที่มีความภาคภูมิใจอย่างมากมาย ผู้คนมากมายที่เห็นผมมาตั้งแต่ตอนเด็กๆ ที่พาผมไปซ้อมครึ่งวัน ให้เวลาพิเศษกับผม ดังนั้นแค่สามารถตอบแทนครอบครัวด้วยความรักทั้งหมดแบบนี้ และสิ่งที่พวกเขาทำให้กับผม น่าจะเป็นความรู้สึกที่ดีที่สุด หลังจากการประเดิมสนามของผม นี่คือความรู้สึกที่ดีที่สุดที่ผมสามารถเพลิดเพลินกับตัวเอง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ